ค่ะสำหรับรายการแข่งขันที่หนึ่งร้อยสิบห้า สามร้อยเมตรสิบห้าปีหญิงก็กำลังเตรียมนะคะ ลูกที่ หนึ่งสีเหลืองนะคะลูกที่สองสีม่วงลูกที่สามสีม่วงลูกที่สี่ลูกที่ห้าสีชมพูลูกที่หกสีฟ้าและลูกที่เจ็ดและลูกที่แปดสีเขียวค่ะ ค่ะปล่อยตัวมาแล้วนะคะสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยสิบห้า สามร้อยเมตรสิบห้าปีหญิงค่ะ สีชมพูนะคะสามร้อยเมตรสิบห้าปีหญิงนะคะ ตอนนี้นำเข้าเส้นชัยไปแล้วนะคะตามด้วยสีเขียวสีเหลืองตามลำดับนะคะและตอนนี้สีม่วงกับสีเขียวกำลังเข้มข้นใครจะเข้าเส้นชัยก่อนก่อนกันนะคะ
แล้วยังตามด้วยนัก
อ๋อเหลือสีฟ้าและสีม่วงค่ะ
กรีฑาของคณะสีฟ้าและสีม่วง
อ่าเพื่อนสปิริตนะคะวิ่งให้ถึงเส้นชัยค่ะ
อยากจะเน้นย้ำและประกาศประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬานักกรีฑาที่ได้ ทำการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศไปแล้วนะครับได้รายงานตัวเพื่อรับเหรียญรางวัลด้วยครับรายงานตัวที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่หน้าตึกกิจกรรมในเวลานี้ครับ ในรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ได้รายงานตัวเพื่อรับเหรียญรางวัลด้วยครับ ถ้าไม่รายงานตัวในเวลา ครึ่งชั่วโมงจากนี้ไปทั้งสองทั้งสี่รายการจะตัด จะตัดสำหรับการมอบเหรียญรางวัลนะครับ นักกรีฑา วิ่งแปดร้อยเมตรชายหญิงทั้งสิบแปดปีและสิบห้าปีรายงานตัวเพื่อรับเหรียญรางวัลด้วยครับ
เอาเลยครับอะไรเลยครับจะไม่ใช่เลยกันเล่นก็ไม่เห็นว่าเธอต้องคิดนะ
ถามฉันถามสักคำดี ถามฉันถามสักคำ
เอาเลยครับยังไงเลยครับมัวแต่คุยทีละติดก็ต้องฉันมาเจอกันซีหน่อย
ว่าฉันคิดถึงเธอจะว่าไง สมมติว่าฉันก็ชอบเธอจะเป็นไง แล้วสมมติว่ามันไม่สมบูรณ์
จริงดิ
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ใจเธอมาอย่างนั้นรู้ไหม
แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไง
ใจเธอความรบกวนพอจะชวนมารวมหัวใจ อย่าคิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน Yeah, yeah, I don't like your girlfriend. Right now, right? Think you need a new one. Hey, yeah, yeah, I could be your girlfriend. Hey, yeah, yeah, I know that you like me. Right now, right? No, it's not a secret. Hey, yeah, yeah, I want to be your girlfriend. You're so fine, I want you mine, you're so delicious. I think about you all the time, you're so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright? Don't pretend I think you know I'm damn precious. And hell yeah, I'm the motherfucking princess. I can tell you like me too, and you know I'm right. She's like, so whatever. You can do so much better. I think we should get together now. And that's what everyone's talking about. Hey, yeah, yeah, I don't like your girlfriend. Right now, right? Think you need a new one. Hey, yeah, yeah, I could be your girlfriend. Hey, yeah, yeah, I know that you like me. Right now, right? No, it's not a secret. Hey, yeah, yeah, I want to be your girlfriend. I can see the way, I see the way you look at me. And even when you look away, I know you think of me. I know you talk about me all the time, again and again, again. So come over here and tell me what I wanna hear. Better yet, make your girlfriend disappear. I don't wanna hear you say her name ever again, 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 again. 'Cause she's like, so whatever, and you could do so much better. I think we should get together now. And that's what everyone's talking about. Hey, yeah, yeah, I don't like your girlfriend. No way, no way. Think you need a new one. Hey, yeah,
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนท้องฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ ขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก
จบหรือยังเอ่ยคณะสีม่วงเห็นวิ่งออกไป จบแล้วนะครับ กำลังลุ้นอยู่ว่าเวลาจะเกินหรือจะขาดเท่าไหร่ นะครับ ใช้เวลาเก้านาทีกับห้าสิบห้าวินาทีนะครับ เป็นความสัตย์จริงครับ นี่คือคณะสีม่วงผ่าน